โอเคค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้นะมาอัปเดตเรื่องของภาษีร้านนวดแท้ๆนะคะ ทุกคน วันนี้สำหรับใครที่เปิดร้านนวดนะคะ ก่อนอื่นนะน้ำจะบอกว่าน้ำมาทำร้านเล็กๆนะคะ ในหมู่บ้านนะคะ ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะคะ ก็คือแบบคือห้องเนี้ยที่น้ำอยู่เนี่ยนะคะ มันเป็นห้องที่ไม่ได้ใหญ่อะค่ะ ทุกคน บางร้านก็คือจะทำแบบใหญ่เลยเนาะเออมีห้องส่วนตัวมีห้องเล็กๆห้องน้ำเนี่ยนะคะ แต่ของน้ำอาจจะเป็นมันเป็นเป็น hobby room นะคะ แล้วก็ออกไปด้านข้างตรงตรงผ้าม่านเนี่ยค่ะ มันก็จะมีประตูออกไป เป็นห้องซักล้างแล้วก็ห้องห้องน้ำพอดีน้ำโชคดีที่ว่าบ้านน่ะที่เราซื้ออะค่ะ มันมี hobby room อยู่ แล้วมันก็มีห้องน้ำอยู่ปอถ้าถ้าเกิดแบบใครบางคนนะ ก็อาจจะไปหาแบบที่มันเป็น Gewerbe แล้วเนาะเออ แล้วก็ทำเลยอะไรประมาณเนี้ย แต่ของน้ำมันเป็นที่อยู่อาศัยน้ำก็เลยต้องไปจด Gewerbe ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วอ่ะ ก็มาทำประตูสองประตูนะคะ แล้วก็คือมันต้องมีประตูสองประตูเนาะ แล้วทีเนี้ยก็ยังไงอะคะแล้วทีเนี้ยเราก็มาดูเรื่องว่า เอ่อมันมันถูกต้องความสูงของผนังมันเป็นยังไงนะคะ ก็มาดูตรงนั้น เสร็จแล้วเนี่ยที่น้ำทำนะคะ ตอนนี้น้ำทำเรื่องภาษีไปแล้ว เออปีนี้นะคะทำไปแล้วประมาณสามเดือน แต่ทีเนี้ยยังไม่ได้แบบคือ Steuer ค่ะเขายังไม่ได้ส่งกลับมาว่าน้ำอาจจะได้รับส่วนนี้หรือเปล่า ส่วนที่มันเป็นภาษีอะค่ะ กลับมา ไอ้ที่น้ำลงทุนนะคะ น้ำก็ไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะแยะนะคะ บางท่านก็อาจจะลงทุนเยอะแยะหน่อย เพราะว่าเออน้ำตามสไตล์น้ำอะน้ำไม่ได้อยากให้ไม่ไม่ได้คิดว่าร้านเราต้องเป็นแบบเออเป็นแบบยังไงอะเป็นเป็นแบบสปาเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้ำแบบทำปริมาณแบบบ้านๆอะไรเงี้ยแล้วก็มีคิดว่าไม่ต้องลงทุนเยอะ แล้วก็มีพอมีรายได้นะคะรายได้ที่เป็นขั้นต่ำที่เราไม่ต้องเสียภาษีนะคะ ถ้าเกิดเรามีรายได้ที่เกินไม่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ Minijob อยู่ตรงตรงห้าร้อยยี่สิบหรือเปล่านะคะ ประมาณนี้แหละประมาณห้าร้อยยี่สิบ ห้าร้อยสามสิบเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดเรามีรายได้เกินอ่ะ เราก็ต้องจ้ำออกจากประกันนะคะ ประกันของของครอบครัวค่ะแล้วทีนี้น้ำก็เลยไม่เอานะคะ ก็คือรายได้ส่วนใหญ่อะค่ะ ก็คือจะให้น้ำอะต่ำกว่าแฟน แล้วแฟนน้ำอาจจะมีเยอะกว่า แล้วเวลาที่ทำภาษีอะค่ะ ก็จะได้รับกลับคืนมา เนื่องจากของน้ำเองนะคะ น้ำไม่ได้แบบเออลงทุนเยอะเนาะ น้ำก็มีลูกค้าน้อยแล้วก็ทำไม่ให้มันเกิน Minijob อะค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบต้องการแบบมีรายได้เยอะเนาะ เออ ก็ทำไปมีลูกจ้างมีอันรายได้ให้เขาอย่างเงี้ยนะคะแล้วของน้ำเองอ่ะน้ำจะประมาณว่า ทำทำแค่นี้แหละทำไม่ให้มันเกิดรายได้คือเราไม่ต้องไปจ่ายค่าอันนู้นอันนี้เพิ่มแล้วก็ส่วนค่าเช่าห้องอะค่ะ มันก็เป็นปกติที่เราอยู่บ้านเราแล้วทีเนี้ยบ้านน้ำมันดัง บังเอิญว่ามันเป็นชื่อแฟนเพราะว่าตอนแรกที่เราซื้อบ้านกันนะคะ เอ่อมันต้องมีคนแปลภาษา แล้วก็มันน้ำก็ยังไม่เก่งภาษาดอยเนาะน้ำก็เลยบอกว่าเออเอาเอาไว้ให้เป็นชื่อเธอแล้วกันมันเป็นความโชคดีตรงที่ว่าพอมันเป็นชื่อแฟนนะคะเออน้ำก็เลย ได้หักค่าใช้จ่ายจากการเช่าบ้านนะคะเป็นชื่อแฟนเนาะเอออันนี้มันก็เป็นส่วนดีก็คือมันทำให้รายได้ที่เราได้รับกับรายจ่ายที่เราต้องเสียไปอะค่ะมันมามา balance กันที่หลังนะคะ แล้วเราก็ได้เงินค่าเช่าบ้านของเราเองนะคะแล้วก็ อ่าแล้วก็ค่าแบบเงินรายได้ของเราอะคือสมมุติว่าน้ำอะปกติแล้วรายได้เน็ตมันต้องอยู่ที่ห้าร้อยยี่สิบใช่ไหมคะที่ไม่ต้องเสียภาษีเนาะแล้วทีเนี้ย แต่น้ำอะได้ไม่เกินแน่นอนเพราะว่าหนึ่งน้ำก็ต้องจ่ายค่า อ่าค่าเช่าบ้านค่าเช่าร้านใช่ไหมคะจากแฟนอะไรเงี้ยน้ำก็จะสามารถมีห้าร้อยยี่สิบบวกกับค่าเช่าที่น้ำเช่าเช่าบ้านหลังเนี้ยค่ะเช่าตรงที่ที่ทำร้านนวดเนี่ยอันเนี้ยถ้าเกิดว่าใครจะเปิดร้านนวดนะคะถ้าอยู่ในบ้านของตัวเองอ่ะให้ใช้ทริปนี้ถ้าบ้านนั้นนะไม่ได้เป็นชื่อเรานะคะอันนี้น้ำก็เลยยังตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่อง Steuer เรื่องเอ่อเกี่ยวกับ Finance นะคะ Finanzamt เขายังไม่ได้ส่งกลับมาเลยเพราะว่าน้ำอ่ะส่งไปสามเดือนแล้วนะคะ แล้วก็ ส่วนมากแล้วอ่ะเวลาที่ตอนนี้คือเวลาที่เราทำ Steuer นะคะทำภาษีของร้านนวดอะค่ะ แฟนน้ำอ่ะจะซื้อโปรแกรมมาน่าจะประมาณสามสิบกว่ายูโรประมาณนี้แหละค่ะเออเป็นโปรแกรมกัน เกี่ยวกับภาษีนะคะเขาก็จะลงรายได้ไปว่าน้ำมีรายได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ลงค่าใช้จ่ายลงไปว่าเรามีค่าใช้จ่ายอะไรประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ย ก็เอาแบบ คือเก็บ เก็บเกี่ยวกับบิลที่เราใช้จ่ายไปอะค่ะเก็บไว้ให้หมดนะคะ นี่แหละแล้วน้ำก็เลย กลายเป็นว่าเออได้ลดหย่อนภาษีแล้วก็ไม่เกินรายได้นะคะส่วนมากแล้วอ่ะแฟนน้ำจะบอกว่าเออ แฟนน้ำอ่ะไม่อยากให้น้ำอ่ะได้งานได้ได้แบบคือได้เงินเยอะจนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหนึ่งมันเรามันไม่ใช่เป้าหมายของเราด้วยเนาะว่าเราอ่ะต้องมีแบบงานเยอะเงินเยอะอะไรเงี้ยค่ะเออเราก็แบบอยู่กับแฟนเรามีอะไรแล้วแบบเนี้ยค่ะแล้วน้ำก็ไม่ได้แบบ อยากอยากได้เยอะๆอะไรเงี้ยเรา <laughs> เป็นคนที่แบบพอแล้วอะไรประมาณนี้มั้งค่ะถ้าเกิดว่าใครอยากได้เยอะๆนะคะ ก็แนะนำว่าให้ไปเปิดในในเมืองมากกว่าในใน Dorf นะคะ แต่ถ้าเกิดใน Dorf อะมันก็คือแบบเหมือนเหมือนเราได้ แต่เราอยู่ได้ไปเรื่อยๆอะค่ะ แล้วเราก็เออมีแบบมีเพื่อนบ้านที่ดี มีมิตรไมตรีที่ดีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เวลาที่น้ำนวดอ่ะส่วนมากแล้วอ่ะน้ำจะไม่ได้ไปดูที่ เอ่อ ราคาชั่วโมงอะไรมากมายอย่างเพื่อนบ้านน้ำมาแล้วเขาแบบเจ็บปวดจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ แบบเป็นออฟฟิศซินโดรมหรือว่าเป็นแขนมีปัญหาขามีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะน้ำก็จะช่วยเขาไปนะคะ แล้วก็ ก็คือถ้าเกิดว่าใคร ใครที่น้ำสามารถช่วยได้ด้วยความรู้ของเราที่มีมา ยี่สิบ กว่าปีนะคะ ที่เรามีประสบการณ์นวดอ่ะ น้ำก็ช่วยเขาไปนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะ อยากรู้เรื่องการเเปิดร้านนวดแล้วก็การทำภาษีทำยังไงนะคะ เรื่องทำภาษีอะถ้าเกิดเราถ้าถ้าใครอยู่ที่เยอรมันแล้วนะคะ ก็ลองให้แฟน search ดูว่าโปรแกรมทำภาษีอะค่ะ ต้องทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าปีแรกอะไม่แน่ใจก็หลายๆคนก็บอกน้ำนะคะว่าให้ไป หา Steuerberater ค่ะ ให้เขาแนะนำนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เราเราอยากลองทำดูปีแรกอะมันอาจจะยาก แต่ว่าปีถัดไปมันจะง่ายขึ้นนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะ เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนึงค่ะ บ๊ายบายค่ะ